ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ เป็นระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ที่นิยมใช้กันโดยทั่วไปซึ่งจะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรงครับ โดยอาศัยปรากฏการณ์โฟโตโวลเทอิก กล่าวคือพลังงานแสงอาทิตย์ที่เรียกว่าโฟตอนจะไปกระตุ้นให้อิเล็กตรอนในสารกึ่งตัวนำเกิดการเคลื่อนที่ขึ้น การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนี้เป็นเหตุให้มีกระแสไฟฟ้าไหล กระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้จากเซลล์แสงอาทิตย์จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรงครับ ในการใช้ประโยชน์จากเซลล์แสงอาทิตย์เราจำเป็นต้องนำเซลล์แสงอาทิตย์มาต่อกันให้เป็นแผงและนำแผงเซลล์แสงอาทิตย์มาต่อกันเป็นชุดหรือเป็นแถว เพื่อให้ได้กำลังผลิตตามที่ต้องการใช้งาน ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์นอกจากชุดแผงเซลล์แสงอาทิตย์แล้วจะต้องมีอุปกรณ์อื่นๆร่วมด้วยเช่นแบตเตอรี่ ชุดควบคุมการประจุแบตเตอรี่ เครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าเป็นต้น ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ยังคงมีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งสูงอย่างไรก็ตามก็เหมาะสมสำหรับพื้นที่ที่ห่างไกลต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงในการเดินระบบสายส่งไฟฟ้าไปถึง ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์สามารถติดตั้งเป็นระบบเดียวระบบผสมผสานหรือระบบที่เชื่อมต่อกับระบบสายส่งของการไฟฟ้า ระบบเดี่ยว เหมาะสำหรับพื้นที่ชนบทห่างไกลที่ระบบสายส่งไฟฟ้าเข้าไปไม่ถึงเช่น ในพื้นที่ภูเขาสลับซับซ้อนในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ระบบนี้ได้แก่ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยแสงอาทิตย์สำหรับบ้านเรือน ระบบแสงสว่างถนนหรือทางเดิน ระบบผลิตไฟฟ้าเพื่อบรรจุแบตเตอรี่เป็นต้น โดยไฟฟ้าที่ผลิตได้จะนำไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้ากระแสตรงได้โดยตรง นอกจากนี้ก็ยังมีการนำเซลล์แสงอาทิตย์มาประยุกต์ใช้กับระบบสัญญาณไฟจราจรด้วยครับ ระบบผสมผสานจะถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าชนิดอื่นๆ เช่น กังหันลม เครื่องยนต์ดีเซล หรือกังหันน้ำขนาดเล็กเป็นต้น โดยรูปแบบของระบบจะแตกต่างกันไปแล้วแต่กรณีและเทคโนโลยีที่ใช้ร่วม ระบบที่เชื่อมต่อกับสายส่งไฟฟ้า ระบบนี้ต้องแปลงไฟฟ้ากระแสตรงที่ผลิตได้จากเซลล์แสงอาทิตย์ให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ มีหลักการทำงานก็คือในเวลากลางวันระบบเซลล์แสงอาทิตย์จะผลิตไฟฟ้าและจ่ายให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆและหากมีพลังงานไฟฟ้าส่วนเกินจะถูกจ่ายเข้ากับระบบสายส่งของการไฟฟ้า นั่นคือเราสามารถขายไฟกลับให้กับการไฟฟ้าได้ เพราะเราเป็นผู้ผลิตขายออกไปบางส่วน ส่วนในเวลากลางคืนซึ่งเซลล์แสงอาทิตย์ไม่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ระบบไฟฟ้าจากสายส่งจะจ่ายไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ต่างๆครับ ราคาของแผงเซลล์แสงอาทิตย์นั้นก็อยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 250 บาทต่อวัน ไม่รวมค่าติดตั้งและอุปกรณ์อื่นๆนะครับ